ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องโนนสังรถไถซิ่งครับพี่น้อง มื้อนี้กะมีงานมาเล่นป่าครับ บ้านเจ้าของเบิดแล้ว มาเล่นบ้านอื่นนะครับ ตอนนี้อยู่บ้านเปือยครับ ตอนนี้ ระยะขี่รถมาก็ 10 กว่ากิโลครับ เอามาแต่หมู่บ้านนะ ป่าอยู่นี่ก็ประมาณ 2 ไร่ครับ รับอยู่ที่ 25,000 บาท มื้อวานก็เกือบแล้วครับ แล้วแล้วล่ะ เหลือแต่ไล่ดินกับ แล้วก็เก็บพวกเศษขยะลงสาเลย มันดีแน่ แต่มันมีหม่องทิ้งไม้อะนะพี่น้อง ตัวนี้ก็สิเป็นไอ้ New Holland ครับผม PT 475 บ่ แม่นบ่ 75 แรงครับ ใหญ่ครับ ผมลองขับแล้ว แฮงครับ สุดยอดเลย คันนี้ซื้อมามือสองในราคาเท่าไหร่ครับพ่อ 500,000 ครับผม มือสอง ได้ผานสาม เอ้ย ได้ผานเจ็ดกับใบมีดหน้าครับ ซื้อเงินสดคันนี้ ซื้อต่อมือเขาดอก เอารถเขาเจ้าบ่ค่อยได้ใช้งาน รถกำลังแค่ 2,800 ชั่วโมงหนึ่งครับ เพราะว่าเขาซื้อแมคโครเขาบ่ค่อยได้ใช้ว่าซั่น เขาก็ได้ขายต่อให้ครับ พอใช้อยู่พี่น้อง ผมก็ลองขับเบิ่งอยู่ก็โอเคอยู่ ชั่วโมงบินยังบ่ทันได้หลายอยู่ ตัวนี้ก็สิเป็นการเอาเหือะไม้นี่ลงสา สาอยู่พู้นพู้น ตัวนี้เป็น 5702 พี่น้อง รถผมเองนี่ล่ะ ชั่วโมงบินคันนี้อยู่ที่ 5,065 ชั่วโมงครับ โอ้ย มันบ่เข้าก็บ่ปรับหางบ่เนาะ ท้าวเอ้ย สิไปแล่นๆ แล่นๆ อยู่หั่น มันสิได้แต่เนาะ อันทีมงานขึ้นแทนก่อนครับ เพราะว่าผมขาบวม <laughs> น้ำร้อนลวกขา ขับบ่ได้เลย บ่ได้ขับรถ 2-3 มื้อแล้ว แต่ทีมงานเฮ็ดถ่าไป เฮ็ดซอยกัน มันตุ่มมันใหญ่โพด มันต้องจีกออกว่ามันเอาไปบ่ได้เด้อ ช้างก็แก่บ่ไปเด้อนี่ อย่าไปว่าแตะรถ จีกออก จีกออก แล้วแบ่งออกก่อนพี่น้อง ตัวนี้เป็นตะเหือไม้ซื่อมันออกเบิดแล้วล่ะ แต่ว่ามันมาตุ่มไว้หม่องเดียว ทีแรกว่าสิตุ่มไว้นี่ เจ้าของนาว่าเอาลงสาว่าซั่น นั่นก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่ ก็เลยยากไปอีกบัดนี้ ทีแรกว่าสิจูบ เอ้ย ว่าสิจูดน่ะนะ ไงก็ไงพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกมาจักเทื่อ หากินไกลแฮงปีนี้ อยู่บ้านก็เบิดไปแหน่เด้ เบิดตัว เฮ็ดแต่ค่าเกี่ยวข้าวแล้ว บ่ได้จอดรถพอมื้อ บ่ได้ถ่ายพี่น้อง ผมก็คาขับรถเนาะ บ่มีเวลาถ่าย ให้ผู้อื่นถ่ายให้เขาก็บ่จะฮู้เว้า ว่าแต่ฮู้แต่ถ่ายซื่อๆ ว่าซั่น ผมเป็นคนมักเว้าอยู่แล้วเนาะ โอ้ เข้าท่าเว้ย มีหน้ากากเหลืองพร้อม ตัวนี้สิดันถมที่ก็สิเก็บงาน เริ่มเก็บงานแล้วครับนี่ โอ้ย อุ้มดินมาเป็นคิวครับ ใบมีด 2 เมตร 10 ครับ New holland ตัวนี้พอเล่นอยู่ครับพี่น้อง บ่น่าจะจุกจิกนะ ผมคิดเบิ่งแล้ว แต่ว่าก็เนี่ยบ่เคยซื้อ บ่เคยมีเนาะ ผมมีแต่คูโบต้า ส่วนหลายเล่นแต่คูโบต้า มื้อนั้นปั๊มยังรั่วอยู่ ว่าอยากได้เด้ว่า อันอยากได้ 98 แม่เฒ่าอนุมัติ แต่เมียบ่อนุมัติ เลยบ่ได้จ้อย ไอ้ทางไอ้ของอันคูโบต้าน่ะ ของหยัง คูโบต้าลีสซิ่งผ่านครับ บ่ต้องดาวน์ก็ได้ครับว่าเอาไปเทิร์นเลย บ่ฮู้มันสิได้เท่าใด เพราะรถผมกำลังส่งได้สามงวด เหลืออีกสามงวดก็สิเบิด ตกไปล้านสี่ ล้านสามแสนกับล้านสี่ มันมีหางสามนั่นเด้ เพราะดาวน์ถืกนำนะ ก็พอเล่นอยู่ครับ MU 5702 นี่ก็โอเคอยู่ สิมีปัญหาเนี่ยแต่เรื่องปั๊มตัวยกอะ เขาว่าเกือบทุกคันเลย ผมโทรไปถามในกลุ่มเขา แต่ว่าความแฮงความหยังก็โอเคเลยพี่น้อง ผ่านอยู่ ก็อยากได้ใหญ่กว่านี้อีก ทีแรกได้ 50 แรง มาเอา 57 57 ยังสิได้อีก ยังสิเอา 98 อีกมื้อนี้ เอา เนี่ยว่าตายไปสิเอารถไถไปแห่อ้อมมันเมรุให้ดอกว่าซั่น มักแฮงว่าซั่น <coughs> มันก็เป็นความมักของส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ มันมีมันก็พอได้หากินเด้ พอได้ใช้ค่าน้ำค่าไฟอยู่ ค่าคนเก็บแหน่ มัธยัสถ์แหน่ ก็ใช้งวดได้เลยล่ะพี่น้อง แต่ว่าส่วนหลายผมบ่ค่อยได้ใช้งวดตัวนี้ เพราะว่ามีแต่เงินขายลูกชิ้นแหน่กับเงินแม่เฒ่าเขาส่งมาให้ทุกเดือน บ่ค่อยได้ใช้งวดดอก เงินหาได้ก็ลงบักขวดเหล้าแหน่ จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ซื้อนมให้ลูกแหน่ มันก็พอได้ใช้อยู่ดอก ถือว่าดีบ่ก็ดีอยู่ บ่ว่าบ่ดีเด้รถไถ ไผอยากออก ผมก็เป็นวิทยาทานแนวทางให้เบิ่ง แต่ว่าคันถ้าบ่เก่งอีหลีนี่อย่า บ่เก่งเพราะว่าหยังหนึ่ง คันเจ้าของบ่มีงานอย่าไปคิดสิซื้อเลยครับ ซื้อให้ซื้อเงินสดบ่เป็นหยัง <coughs> ให้ซื้อเงินผ่อนสิส่งรายเดือนนั้นมันเซา อย่าไปคิด แม้แต่คิดก็อย่าไปคิด <coughs> เพราะว่าถ้าเฮาบ่มีเงินจุดอื่นมาซอยนี่ โอ้ย ยาก สิส่งโตมันนี่ยากแฮง ได้อยู่คันมีงาน เบิดปีจั่งซี้ ตัดกอข้าวแล้วจั่งซี้ ส่งเลย ได้จั่งซี้ มีงานตลอดนี่ได้ ให้ต้องมีงานเด้อพี่น้อง ถ้าบ่มีงานมันก็ โอ้ย คือว่านั่นล่ะ ยาก หาสิส่งก็ยาก มันบ่ธรรมดาเด้ ส่งว่ารถไถ ปีละ 200,000 กว่าน่ะ เอาเงินไสไปส่ง ไถนาปีหนึ่งสิได้บ่ 300 400 ไร่ มันบ่ได้เด้ ไร่หนึ่งก็จักบาท ไถไร่ละ 250 ปั่น 300 เดี๋ยวไปเก็บเงินก็บ่แม่นว่ามันสิได้ตลอด มันจะก็บ่ได้บัดนี้ ไปก็ว่าเดี๋ยวก่อนเด้อ ว่าแม่จ่าย ธ.ก.ส. ก่อน บอกว่าไปมาก็เลยบ่ได้ ทิ้งไปซื่อๆ ปลายมัน 300 400 เขาก็ขอลด ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด ก็ต้องให้เพิ่นไป ก็เฮ็ดไป ตัวนี้เฮ็ดเพื่อความบันเทิงเด้พี่น้อง บ่ไปเฮ็ดเพื่อความเอาได้เด้นี่ คันได้มันบ่ได้ดอก ถ้าบ่มัธยัสถ์แล้วก็อีหลีบ่ได้ครับพี่น้อง ยากแฮง แล้วก็ 57 นำกันนะครับเด้อ สิบอกให้ฟังเด้อ คันสิเปลี่ยนล้อคือผมเนี่ย ปกติมันเป็นยางไอ้ 995 24 บาดนี้ผมมาเปลี่ยนไอ้ 12 4 24 คันเป็นไปได้ก็อย่าใส่ ใส่ตัวเดิมมันดีแล้ว เพราะว่ามันไปแพ้เฟืองทางหน้ามันพี่น้อง ผมเปลี่ยนเลยเด้ ไอ้ดอกจอกกับเดือยหมูทางหน้า ผมเปลี่ยนไปแล้วชุดหนึ่ง ในรถล้อมันบ่ฟรีเนาะ น้ำหนักมันผัดหลายบัดนี้ ทั้งเวท ทั้งหยัง ทั้งหน้า ทั้งกันชน ทั้งอันนี้ มันหนักติล่ะบัดนี้ ล้อพัดบ่ฟรี บัดยางก็สิใหม่ๆ เนี่ย บัดมันก็ไปแพ้เฟืองตัวในติล่ะบัดนี้ โอ้ย ผมเปลี่ยนไปแล้วได้ชุดหนึ่ง มันก็แพงเติบอยู่เด้ อย่าว่าบ่แพงเด้ เฟืองตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ตัวละ เหมือนเปลี่ยนไป 5,000 บ่ เฟืองสองตัวน้อยๆ ต่ออิตาลี แพ้เด้อพี่น้องเด้อ แพ้อยู่ เป็นไปได้อย่าเฮ็ดเด้อ อย่าใส่ดีกว่า ใส่ยางเดิมมันก็ได้ เพราะว่าตัวนี้หน้าสัมผัสมันหลายแฮง มันก็ใหญ่ ถามว่าเอาไปดันดินซื่อๆ ได้อยู่ แต่ถ้าจะเอาไปม้างป่าแบบเฮ็ดแบบโหดๆ คือรถถ้าผมนี่มันมุ่น แต่ก็สิดันสิอันไถนี่มันบ่เป็นหยัง ใส่ได้เลย ส่ำสิดันดินดันหยังอะ ดี แรงพร้อม ใส่ได้ดีแฮง นี่ละเขาเอ้ย หางสามตัวนี้สุดยอดเลย พี่น้องเอ้ย นี่ก็สิปรับพื้นที่ เอาเหือะไม้ตัวนี้ออก ก็สิปรับพื้นที่ให้เพิ่น แล้วก็ไถอ้อมไว้ให้เพิ่น ให้เพิ่น อันนี้เฮ็ดของเพิ่น เพิ่นสิปลูกหญ้าบ่ ตะกี้มันเป็นกอไผ่ คือกอไผ่ตัวพุ้นน่ะพี่น้อง หลายๆ พุ้น ถามว่าฮกบ่ ก็ฮกอยู่ แต่ก็บ่ปานใด ก็พอเฮ็ดอยู่ ราคาส่ำนี้ก็โอเค ครับ new holland ของเฮาตอนนี้กำลังปรับพื้นที่อยู่ครับ ให้หลานมันขึ้นอยู่ หลานเขยมันขึ้น หัดเฮ็ดไป หัดไถไป เพราะมันเบิดป่า มันแปลนนะ ตัวนี้ก็พ่อเล่น ลาวกำลังซื้อมาปีนี้ละ เงินค่าส่วนต่างลาวก็ซื้อมา ลาวซื้อเงินสด แต่ว่าอยากได้ 98 อยู่ แต่ว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง มันสิไปรอดบ่ อีกจักปีมันค่อยสิเบิดงานเฮ็ดบัดนี้ จีกออกก่อนติละต้นเอ้ย ต้น จีกทั้งพี้ออกก่อน ก็ไปหา ก็ไปเว้ามัน มันก็บ่มาเฮ็ดเอง มันว่าเด้บัดนี้ ก็สิบ่อยากเว้ามัน โอ้ย ขาบ่เจ็บนี่เฮ็ดแล้วล่ะ ปวดขา น้ำจิ้มลวกขานำมาพี่น้องเอ้ย เอ้าพี่น้อง วิดีโอนี่ก็ยาวแล้วเด้อ บาดนี้สิได้ขออนุญาตบาดคำเด้อ บาดนี้สิได้เซาก่อนเด้อ บาดนี้ ตอนนั้นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ แล้วว่าเฮ็ดแล้วก็สิจ่ายเลยมื้อนี้ เลยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง เป็นวิทยาทานในการ ไผอยากได้รถไถ หรือจั่งใดก็เลยเว้าให้พี่ให้น้องฟัง มันก็ดีดอก ว่าบ่ดี บ่ดีสิซื้อมาเฮ็ดหยัง เจ้ายังสิไปเอา 98 อีกว่าติ มันดีอยู่ แต่ว่าคันเฮาหาถืกทางมันน่ะนะ บ่แม่นว่าบ่ดีเด้ ผมบ่ได้เถียงเด้ ค่ายใดก็ดี ยี่ห้อใดก็ดีเบิด ว่าแต่มีเงินซื้อ เอามีเงินส่งงวดพอ เอาวิดีโอนี้ขอเพียงส่ำนี้ไปก่อนนะครับเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดเดี๋ยวผมจะถ่ายลงยูทูบให้เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ